まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも。
อ้าวเช้านี้เราก็ต้อง move ใช่ไหม
ใช่
ไปที่โยโกฮาม่า
ต้อง
แล้วเราจะเดินทางไปยังไง
ด้วยรถไฟ
รถไฟอะไรล่ะ
รถไฟ JR ธรรมดา
ไปไกลไหม
ครึ่งชั่วโมงเอง
ครึ่งชั่วโมง
อืม
แค่นี้เหรอ
ก็ไม่มีอะไรมาก ถือว่าเป็นความประทับใจกับโรงแรมนี้ที่ หายากมากๆนะฮะ
โดยเฉพาะวิว
วิวที่อย่างนี้
สวยมาก
ใช่
move
รีบ move กันดีกว่าเพราะช่วงนี้คนออกมาทำงานกันเดี๋ยวมันจะลำบากคนท้องถิ่นเขา
ป่า 8โมง โอเค
ลืมหยิบคีย์การ์ดแล้ว
โอ้โห
Eight, room number 807.
Yes.
Miss TD
ทิติพล
Telephone. Thank you very much. Payment all okay.
โอเค
Check out complete.
Complete อ่ะโอเค
Thank you.
Thank you much. Bye bye. เช้านี้อุณหภูมิเท่าไหร่
ประมาณ
10 กลางวันก็ประมาณ15แต่ว่าตอนเย็นก็จะตกเหลือประมาณ
9 8
รอดแล้ว
改札階へ移ります。
ขามาเราไม่เห็นลิฟต์นะ
ไม่เห็นเลย
地下2階、
เราก็ต้องแบก
改札階です。
ขึ้นมา
ドアが開きます。
เดินบันไดมา2ชั้น
自動出口へ参ります。
จากสถานีฮันโซมอน เราจะนั่งรถไฟไปเปลี่ยนรถไฟที่สถานีโอเตมาชินะครับ เพื่อไปขึ้นรถไฟสายมารุโนอุจิไปลงสถานีโตเกียวครับ
次は大手町。
The next station is Otemachi. Please change here for the Marunouchi line.
東京、東京です。電車とホームの間に広く空いているところがありますので、足元にご注意ください。
โอ้โอ เฮ้ยเฮ้ย
หืม
ก็ หิวน้ำเลยอะ
เดี๋ยวนะ
อะไรเหรอไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของเราต้องรู้สึกก็อีกขบวนหนึ่ง
เอาไม่ใช่ขบวนนี้เหรอ
まもなく6番線に。 Please, the local train
โอเค
ถูกไหม
bound for Ofuna will soon arrive on track number
โอคุโมะเหรอ
ไปโยโกฮาม่าด้วย
6. For your safety,
แต่ผ่านโอคุโมะอ่ะ
please stand behind the yellow line.
เฮ้ยไม่เขียนโอคุมุ โอคุมะ
เอออันนั้นคือปลายทาง
อะไรนะ
โอฟุนะคือสถานีปลายทางครับ
อ๋อคันนี้ใช่ไหม
เวลาเราจะไปไหนเนี่ยให้ดูสถานีปลายทาง
โอเค ตอนนี้ดูอย่างเดียว คือน้ำขวดนี้ หิวมากเหนื่อยมาก
この電車は京浜東北根岸線各駅停車大船行きです。
จากสถานีโตเกียวเราจะนั่งรถไฟฟ้าสายเคฮินโทโฮคุ ไปลงสถานีซากุระจิโชจะใช้เวลาเพียง 40 นาทีครับ
次は桜木町。
This is a Keihin Tohoku Negishi Line train for Ofuna. The next station is Sakuragicho, JK11. The doors on the right side will open.
คือป้ายที่เราลงนี่คือซากุระกิโชซึ่งเลย
โยโกฮาม่ามาหนึ่งป้ายเราออกไปทางนี้นะเซาเกต
เซาเกต
ออกไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายจะมีสะพานข้ามไปโรงแรมเราได้เลย
อ๋อเดินไปใช่ไหม
เดินไป
ข้างหน้านี่เป็นอะไรนะตึกอะไร
แลนด์มาร์คทาวเวอร์ครับ
แลนด์มาร์คทาวเวอร์มันคืออะไรออฟฟิศเหรอ
ก็เป็นตึกที่ เคยสูงที่สุดในญี่ปุ่นนะเนาะแล้วก็มันเป็นที่ชมวิวได้ด้วย
อ๋อ สูงที่สุดในญี่ปุ่น
เคยสูงที่สุด
เคยสูงใช่ไหม
เคยสูงที่สุดเมื่อหลายปีมาแล้ว
โอเคงั้นเราจะไปต่อ ไป
ก็เลยขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปก็ไป
อันที่เห็นข้างหน้านี่คืออะไร กระเช้าปะ
ใช่กระเช้า
อ๋อที่เป็น เหมือนจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ Hotel Edit
อันนี้ใช่ไหม Hotel Edit
นั่นแหละ
อ๋อที่เราจะไปใช่ไหม อ๋อ ทำไมเราไม่นั่งเรือมาลงที่หน้าโรงแรมอ่ะ อ๋อไม่มีเหรอ ก็เห็นมีเรืออยู่เนี่ย
ประมงเนี่ย
อ๋อเรือประมง
ลองโทรศัพท์หล่น
อ๋อลองโทรศัพท์
おはようございます。
Night for twin room. Yes, okay.
Yes.
Thank you.
Is 11 on November 24th, and the Wi-Fi password is Hotel Edit
โอเค
here, and you can use coffee machine for 24 hours. There's no line to the front.
โอเค
Okay.
อืม
The room is going to be fourth floor, the twin room.
ต้องแตะก่อน 4 2 5 มี this way ห้องดีเนาะและนี่นะกระเป๋าเขายกมาให้เลย
อืม
ดีจังแล้วกดเสื้อมีให้ตั้ง6ตัวเนี่ย
อือฮึ
ไม่ธรรมดา
ดูข้างซ้ายก่อนข้างขวาก่อนมีช่องอะไรเนี่ย
เหมือนเป็นชั้นวางของนะ
อืม
ทั่วๆไป เอาวางของ Information
นั่นแหละ
privacy อันนี้ก็จะเป็นการต้มน้ำมีแก้วกาแฟให้อู้หูแก้วก็สวยนะ
มี
มีดีไซน์
โลโก้ ถัดมา
อันนี้ก็จะเป็นที่ฉีดรองเท้าฉีดผ้า
สวมรองเท้า
ที่ใส่สวมรองเท้า ที่วางกระเป๋า ถ้าอยากจะได้น้ำเปล่าเนี่ยต้องซื้อกับเขาขวดเปล่า100 เยน
ซึ่งมีโลโก้
ซึ่งต้องไปเติมที่ชั้น1กับชั้น2 เท่านั้นนะฮะ
อ่า ออกแนวแบบคนรุ่นใหม่นะ
ดีจังเลยชอบ
นั่นเหรอ
อันนี้ก็เป็นเตียงแบบเตียงคู่
ฮะ
แบบเรียกว่าสบายมีชุดนอนให้ด้วย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศโอ้โหดูวิวสวยเป๊ะ
เห็นวิวสวยไหมอารุ้นหน่อย ตำตะรำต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 ำ ตำตะรำตำตำตำ
เปิดมานี่คือห้องน้ำก็จะ standard ทั่วๆไปก็จะเหมือนห้องน้ำแบบมาตรฐานของญี่ปุ่น แต่ตรงนี้จะกว้างหน่อยนะอ่างน้ำ มีไดร์เป่าผมให้ยี่ห้อ Panasonic แก้ว2ใบอุปกรณ์แปรงฟงแปรงฟัน body sponge คืออะไร
สปอง
คือ
พวกถูตัว
อ๋อฟองน้ำเนี่ยนะ
ถูตัว
อ๋อ อันนี้ Hand and Face Soap ตัวแรกจะเป็น Body Soap ตัว2เป็น Conditioner ตัวที่3ขวามือเป็น Soap
แชมพู
อ๋อแชมพู
อันนี้นี่คืออะไรตอนแรกก็เอ๊ะอะไร
ก็กระจกนะแต่มันมีปุ่มเหมือน
อ๋อ อ๋อ
iPad นะ พอเรากดปั๊บ
โอ้โห
หน้าขาวขึ้นมาเชียว สาวเมคอัพต้องถูกใจสิ่งนี้
แน่นอน นะโอเค กุดกุดกุด เป็นไงความนุ่ม
มันนุ่มมากโอ้โห ไหนดูหมอนสิ หมอนอย่างนี้หลับสบาย
มันจะแบนไหมเออ
มันแข็งแข็งแต่ไม่ยวบ
โอเคคนที่ไม่ชอบนุ่มเนี่ยโดยเฉพาะสวเนี่ยชอบนอนแข็งกว่านี้หน่อย
อ๋อแต่อันนี้วัยรุ่นชอบ
ก็ ใช่ ก็แล้วแต่ นะ
นานาจิตตัง
まるでおとぎ話のような夜とこの場所にも確かに今存在している。
หากใครชอบคลิปนี้นะครับ
蝶
ฝากกดติดตาม
たち
กดไลค์
は今日もまた
และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
街を彩る。